อร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยทำมือไง
ทำมือแบบนี้
ถ้าไม่อร่อยทำไง โอ้เยี่ยม
เนี่ย
นี่ห้องนี้ไป
เฮ้ยไปแล้วจ้า และนี่คือพิษเขาวงกตครับ
บัวครับ
ใช่ ที่จอดรถนี่ อันนี้ต้องซื้อเราต้องซื้อบัตรตรงนี้ ก็จะมีเขาก็จะนั่งกันล่มๆตรงนี้อเล็กไหวปะเนี่ยเราต้องเข้าประตูนี้ครับเล็ก นี่เข้าประตูจีราฟ
อ๋อเหรอเราต้องเข้าอันนี้ไปก่อนใช่ไหม
เนี่ยก็ใครไม่เข้าก็ถ่ายหาถ่ายรูปแถวนี้ สวยๆ เขาวงกตเราจะไปดูซิว่า เดี๋ยวเราจะแยกกันนะ
แยกกัน
ก็ไม่ต้องแยกนะไปด้วยกันเนาะ อุ้ย ทางไหนดีอเล็กอเล็กลองคิดด้วยนะ
โอ้โหนี่ทางตัน
เฮ้ยต้องทางนี้แล้วแหละ แต่มันจะมีปีศาจหรือเปล่า สิ่งของต้นไม้นี้มีไว้ให้ชมอย่าทำลาย ครับ อย่าเด็ดดอกไม้เด็ดขาดต้นไม้เด็ดขาดนี่ตาใหญ่เป็นคนนำมาแล้ว
จะไปทางไหนครับอเล็ก
ไปทางไหนดี
อีกทางนึงมีต้นไม้ มันก็
ทางไหนดี
ไปทางเดียวกันสองทางนั่นแหละ
งั้นลุงบอยไปฝั่งนี้ไหมอเล็กกับตาใหญ่ไปฝั่งนู้น ลองดูซิว่าใครจะถูก
แยกกันแยกกัน
เออแต่อเล็กต้องไปกับตาใหญ่นะ
อเล็กไปต้นไม้ด้วย
อ่ะไปงั้นลุงบอยไปฝั่งนี้นะตาใหญ่ฝากอเล็กด้วยนะ เอาละครับ ตอนนี้เราแยกกับอเล็กแล้วดูซิว่าใครจะถึงก่อนกันอเล็กลุงบอยได้ยิงอเล็กนะ เฮ้ยจริงเหรอลุงบอยมาผิด ลุงบอยไม่เห็นอะไรเลยอะ ตอนนี้เราแยกกับอเล็กแล้วนะครับ ไม่เห็นอะไรเลย ไม่รู้ว่าจะออกทางไหนด้วย โอ้ my god อเล็กอยู่ไหนเนี่ย เอ้า เฮ้ย แสดงว่าเราหลงสิ เพราะเมื่อกี้ลุงบอยก็หาทางออกไม่เจอ มันมีทางแยกด้วยไหมตรงนั้นน่ะ โอ้โห เราหลงทั้งคู่เลย กลายเป็นว่าเราแยกไปเราหลงทั้งคู่ โถ่เอ้ยอเล็กเกือบแล้ว สุดท้ายเราก็ต้องมาเจอกัน โถ่เอ้ยเนี่ยแหละเขาวงกตของจริงอเล็กว่าเหมือนในเกมไหม เฮ้ย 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 อุ้ย นี่คือเอเลี่ยน
นี่คือเอเลี่ยน
เอเลี่ยน อุ้ย เฮ้ย นี่คือหมา ดัดฟัน โอ้เฮ้ย กอดแล้วแขนพองไหม
ไม่อะ โอ้
ไป
นี่มันเอเลี่ยนนี่
เอเลี่ยน
เรามาเจอเอเลี่ยนกันครับ3 คน
มันจะต้องมีทางไป นี่เรามาถูกทาง เจอมาในสีเหลืองแล้วไงครับ นี่มา
บอกแล้ว
บอกตอนไหน
ก็บอกแล้วมันต้องมาทางนี้
โอเคโอเค ไปขึ้นมา
โอ้สูงกว่าเมื่อกี้เยอะเลย
นี่เรามาแล้วถูกต้องโอ้นี่เมื่อกี้เราหมุนมาตรงนี้
อ๋อ
ปึ๊บ
มีคนไปตรงนู้นด้วย
แล้วเรามาทางนี้แล้วเราต้องขึ้นบันไดนู้นให้ได้
เราต้องไปนี่แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้
เนี่ย
สนุกกว่าที่
สนุกที่คิดป่ะ
ตอนแรกที่เราหลงทางกันอะหลงนะ
ตลกมากเลย
เราควรจะจำไว้ก่อนอะเนาะ
เราก็จำไม่ได้อะ เพราะว่ามันเหมือนกันหมดต้นไม้มันเหมือนกันหมดมันมีแค่ทางเดินอะ ไม่มีอะไรให้เราแบบว่า ได้ดูเลยอะ
แดดเป็นลูกกล้วยเลยเนี่ย
เฮ้ยแต่เป็นรูปกล้วยเลยเหรอครับ
เฮ้ยบอยตรงนี้มีอัศวินด้วยให้เธอถ่ายรูป
อ๋อเราจะออกได้เนี่ยทานข้าวเย็นไหมเนี่ยเล็ก
โอ้จะได้ทานเลยเนี่ย
นี่นกยูงอุ้ยเจอยูนิคอร์นแล้วเล็ก
โอ้
เราต้องตรงไปแล้วออกขวา
มาหลายตัวเลย
มีไอ้นี่ด้วยครับหมักลุกอันนี้ตันอันนี้ตันต้องไปทางนั้นตัด
นั่นไงมันทางตัน อยากกินน้ำอ่ะได้เอาน้ำมาไหม
ไม่มีโหแล้วเราก็จะซื้อที่นี่ก็ไม่มีด้วยตายแล้วตอนนี้อเล็กอดน้ำแล้วครับ
อัศวินด้วย
อยากกินอะไร
อาหารแล้ว
หิวแล้วเหรอ
หิวแล้วเมื่อยก็เมื่อย
<laughs> เอาก็เล็กอยากมาเขาวงกตตอนนี้ก็ได้สมใจแล้วไง
อ๋อผม
ตอนนี้เราหลงมาอยู่ในนี้3 วันแล้วครับหาทางออกไม่ได้จนอะไรหิวมากไม่มีอะไรกินนะครับลุงบอยก็ ไม่รู้ทำไงแล้วมาถึงสะพานที่เราวางแผนไว้แล้วแล้วมีหมาใส่แว่น
ถึงแล้วใช่ไหม
ใกล้ถึงแล้วเนี่ยเราก็มาทางนี้ถูกแล้ว เรามาถูกแล้วครับเรามาตรงนี้ถึงแล้ว ตาล็อกอ่ะ ตัวนี้ ช่วยด้วยเราออกไม่ได้3 วันแล้ว
มาแล้วเร็วแล้ว
อะไรถ้าออกไม่ได้ก็ต้อง
ต้องลองไปดูไปก็ต้องเข้าสวนนี้แหละเข้าประตูนี้แหละ โอ้ยเจอแล้วครับโอ้
เอ้ ย
โอ้ในที่สุด <laughs> หลงเลยครับ
หลายรอบครับ
ไม่ไหวครับ <laughs> นานเหมือนกัน
แม่อยู่ไหนอะ
อีกรอบได้ยัง
ขอบคุณสวัสดีสวัสดีคุณนาแหละ
อีกรอบ อีกรอบไม่ไหวแล้วครับ
มาไม่ไหวแล้วครับอยู่ตรงนู้นกันเมื่อกี้เรามาประตูนี้ไง โอ้หาทางออกยากมาก
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ ที่ไม่ได้เข้าไปตั้งแต่แรกแล้วมาเข้างวดนี้ตอนที่แก่แล้วตอนที่ยังหนุ่มๆไม่เข้า
สวัสดีครับวันนี้วันที่3แล้วนะเดี๋ยวเราจะพาเล็กไปเล่นสวนน้ำนะครับ แล้วต่อก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเราไปกินเบรคฟาสต์กันก่อน เจอกันครับเดี๋ยวเล็กจะไปตักข้าวเนาะ
ใช่ครับ
ลองดูซิว่ามีอะไร
มีอะไรบ้างอะไรบ้างโต๊ะเปล่า
เอาไส้กรอกหรือเปล่า
เอา
แบบดูซิ แล้วเอาตรงนู้นเอาไหมเอาแฮมอะไรเงี้ย
ไม่เอาแล้วทำกินยาก
ไส้กรอกกลาง อันนี้อาหารเช้าวันที่3เนอะเล็กเนอะ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปนู่นเลยสวนน้ำอยู่ตรงข้ามเลยได้เนี่ยเราก็แต่งชุดว่ายน้ำมาเลยเพราะว่ากินเสร็จแล้วเราไปตะลุยสวนน้ำแต่ยายเจี๊ยบเนี่ยยายเจี๊ยบคนสวย
A few moments later.
นี่ก็คือสวนน้ำในที่พักนะครับ ใหญ่มากอันนี้ของเด็กนะครับอเล็กพร้อมยังครับ
พร้อมอเล็กมาล
พร้อมแล้วไปเลยไปกับตาใหญ่เลย
อเล็กไซเดอร์ลงไซเดอร์มาจากบ้านเรา
โอ้หนาว
หนาวเหรอน้ำเย็นเหรอ สุดๆ
โอ้หนาว
อเล็กลงไซเดอร์นี่กับตาเนี่ย
ไม่เอามันหนาวลองมาดูขาก่อน ลองดูก่อน ลองดูขา
ว้าว อุ้ยอุ้ยเนี่ยตรงนู้นนะตรงนู้นน่าจะอุ่นๆกว่า
เย็นทั้งตัวเริ่มกับเลเวล1ก่อนนะอันเนี้ย
ได้ ได้นี่คือสไลเดอร์ผู้ใหญ่นะครับ
เอาแค่ลงตรงนี้ไง เนี่ย นัดนี้เขาลงปื๊ดมาเนี่ย
เอาไหม
ไม่เอาดีกว่าเอา วัน 2 3 go เนี่ยแล้วอยู่ทำเท้าแล้วนะ เลเวล1ก่อนนะ เลเวล1
เต้น TikTok อ่ะวันนี้เรากลับกันแล้วนะ3 วัน 2 คืนที่เขาใหญ่เขาใหญ่อะไรครับ
เขาใหญ่ไม่รู้ครับ
แฟนตาซีเนาะเป็นไงสนุกไหมวันนี้
สนุกครับ
เราได้เล่นอะไรเยอะเลยนะ ATV แล้วอะไรอีกลองเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
จำไม่ได้ครับ
เหรอ
เล่นจำไม่ได้ครับ
มีกระเช้ามีสกีบก
เล่นจำไม่ได้ด้วยครับ
เหรอครับ
จำไม่ได้ด้วย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วกลับกรุงเทพกันแล้วอเล็กบอกทุกคนหน่อยว่า
อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับผมวันนี้เล็กเด็กซ่าลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วเจอกันทริปหน้าครับ